สบายดีทุกคนมาพบกับ S S T Chanel มาในแบบรีวิวรีใจ
มื้อนี้พามากินร้านจุ่มหม้อดินเนาะ เป็นจุ่มที่ว่าแซ่บอยู่ในเขตนี้เลย เวลาเข้าร้านเนาะก็คือต้องปลดเกิบจ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอาบิลมาให้เราเพื่อจะติ๊กว่าเราจะกินหยังแหน่ แล้วเราก็เลือกจ้ะ เลือกเต็มที่ เลือกเก่ง เลือกไม่ไหว แต่ว่าบอกเลยเนาะร้านนี้ก็คือแซ่บ แซ่บแบบ แซ่บแบบนี่แหละก็แซ่บนี่แหละ หลังจากนั้นก็ติ๊กไป รอท่าอาหารมาจ้า
A few moments later.
เย้ อาหารมาแล้วนี่ก็คือเนาะ อ่า ที่เราสั่งไปก็คือมาสองคน แต่ว่าสั่งสองชุดเพราะว่าจะมีเด็กๆนำมา อันนี้ก็คือหน้าตาของมัน เบิ่งแต่น้ำจิ้มจ้า น้อยๆแต่มักเผ็ดหั้นนะใส่จุกๆ เพราะว่าเป็นคนมักเผ็ดมาก ต่อไปนี้คือการแสดงโชว์ถอดไม่ถู ไม่ถู จั่งซี้ก็เล่น มาเบิ่งกันเลย เดี๋ยวนี้เนาะจากการสิบห้าก็เป็นซาวแล้วเนาะ อันนี้ก็คือนม อันนี้ก็คือหมูนุ่ม อันนี้มักสุดใจ อันนี้ก็คืองัว น่าจะเป็นงัวนุ่มที่บอกก็บ่แน่ใจ อันสีขาวๆก็คือยอแล้วก็หมูสามชั้นเนาะ หลังจากนั้นก็ท่าหม้อให้น้ำมันฟด หิวแฮงน้ำบ่ฟดก็เอาผักใส่ก่อน เก็บผักใส่ ผักหุ่มผักแหม แล้วก็ผักกงผักกาดซี้นะ อืม แล้วก็ยังบ่สุก แล้วก็ยังบ่ฟดซั้นดอก แล้วก็ เอ้า ลองจุ่มๆอันนี้ใส่เบิ่งบางเทื่ออันนี้มันสุกไว ก็ยังบ่ได้ผลเนาะ ก็เลยจุ่มๆไปซะ หิวแฮง เอาลงอีก เอาซี้นลงอีก ให้มันสุกพร้อมกัน เว้าไปนำแล้วกลืนน้ำลายไปนำ หิวอีกแล้ว ร้านนี้นะบอกได้เลยว่าแซ่บเด้อ เนื้อ อ่า อิหยังเกาะ หมูนุ่มนะ อันนี้คือว่ามักเลยเนาะ เราก็เก็บเก็บเก็บใส่แล้วก็ปิดฝา หลังจากนั้นก็ท่าจ้า
A few moments later.
เย้ หม้อฟดแล้ว เป็นตาแซ่บแฮง รีวิวไปนำ กลืนน้ำลายไปนำเนาะ แล้วก็จุ่มจุ่มจุ่ม ลองชิมแบบยั่วยั่ว อร่อยไม่ไหว อร่อยไม่หยุด กินไม่หยุด หิวทั้งหิวทั้งแซ่บทั้งฟิน แจ่วแบบบ่เคยจ้ำแจ่วหลายปานนี้จักเทื่อ ร้านนี้เป็นร้านแรกเนาะที่ว่าน้อยกินแจ่ว งับใส่อีกเนาะ ก็คือกินไม่ไหว กินบ่หยุด กินบ่หย่อน ต้องมาลองเด้อ อร่อยแรง กินแบบนั้นแล้วก็กินแบบนี้ เริ่มอิ่มๆละ แล้วก็เริ่มตักใส่จาน อิ่มแต่แบบมันยังแซ่บหั้นนะ ย้านบ่เชื่อเนาะ ก็เลยสิมากินใกล้ๆให้เบิ่งว่ามันแซ่บ กินจนลืมว่าตัวเองอะนะไปฟิตเนสจ้า โอ้โอ้โอ้ฮ้อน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  <sighs> บ่สนจ้า กินต่อจ้า หยุดกินบ่ได้จ้า อร่อย บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือกินหลายปานนี้ อืม
มาอีกแล้วนะคะ
จานที่สองจ้า นำมาติ๊กติ๊ก
บ่เอ้ยน้องอะ
บ่เชื่อ
เสื้อบ่บ่อันนี้เอ้ยอันนั้นน้อง
เออ เชื่อบ่ผู้ใส่ผู้ใดเชื่อคอมเมนต์ คอมเมนต์มาแหน่
ส่วนอันนี้อาย
ตัวนั้นดิ
ไอ้คนรอ
แน่นอน
ก็ลอยลงไปเลยสิคะ
A few moments later.
อันนี้ถาดที่ว่าเราสั่งมาท้ายๆเนาะ แต่ว่าที่เขาเจ้าเก็บไปก่อนนะก็คือบ่ได้เอามากองกันใส่ได้นี่
Okay.
อันนี้ชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดห้าเนาะ <laughs> บ่แม่นชุดทำอิฐ ก็คือกินเยอะไม่ไหว เพราะว่ามันแซ่บแล้วมันก็หยุดกินบ่ได้เลยก็คือสั่ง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 
อิ่มบ่ อิ่มบ่จอน กดไลค์กดแชร์เพจได้แน่
Okay.
อิ่มบ่
เว้น
เว้น มึงคือเหงาแถวเว้นมึงคิดฮอตแฟนว่ะ
แฟน
เอ้ยออกหน้านั่นออกหน้าไอจีบักไวๆสู
อันนี้มือมัน
อิ่มบอดี้ ไปเห็นตาลอยไหม
อิ่มแล้ว
เพิ่นถ่ายเขาถามเนี่ย เพิ่นถ่ายเขาถามเนี่ย แรงมากเลย ฝากดู
ฝากซอง ฝากซอง
ฮะ
ฝากซอง
บ่บ่
เอาฝากซองไหม
บ่บ่
เร็วๆ
บ่บ่ บ่ฝากบ่ฝาก บ่ฝากบ่ฝาก